ข้อมูลที่จะเชื่อมโยงกันนะครับ
ความร่วมมือการพัฒนาคุณภาพการบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล ความร่วมมือนี้มุ่งยกระดับมาตรฐานเทคโนโลยีสุขภาพของประเทศ ให้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนไทยทุกคน
กราบสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ และก็เรียนท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ท่านจิรวรรณบุญเพิ่ม ท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ท่านนายแพทย์โสภณเอี่ยมศิริถาวร แล้วก็เพื่อนรักของกทมนะคะ ท่านผู้อำนวยการสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ ท่านศาสตราจารย์ธีรณีอจลากุล คณะผู้บริหารกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงสาธารณสุข และก็ของกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่เราร่วมมือกันในการรวมระบบข้อมูลให้เป็นประโยชน์กับประชาชนให้ได้มากที่สุดของในเขตกรุงเทพมหานคร แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อสำเร็จในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วจะสามารถขยายผลได้ ทีนี้พอเราจะรวมระบบกันเนี่ยให้พูดให้ต่างจากทั้งสองท่านที่เดี๋ยวจะต้องพูดด้วย3ท่านที่ต้องพูดด้วยเนี่ยพอเรารวมระบบเป็นหนึ่งเราควรพูดอะไรต่างกันไม่ค่อยได้มากอะค่ะเพราะว่าระบบมันจะรวมกันมันไม่น่าจะต้องพูดอะไรต่างกันมากเพราะนั้นเล่าเรื่องกทมดีกว่า ว่าก่อนที่จะมาถึงวันนี้เราพยายามทำอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะ ตลอดระยะเวลา 3 ปีครึ่งที่ผ่านมา เราพยายามเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในเรื่องของการจะจัดทำระบบข้อมูลท่ามกลางปัญหาเรื่องของสุขภาพของคนกรุงเทพมหานคร ทุกท่านคงทราบปัญหาดีอยู่แล้วแหละ ว่ามันมีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย การแก้ปัญหาในแต่ละเรื่องอาจจะไม่สามารถ ทำให้หายไปได้ในวันรุ่งขึ้นหรือเสกให้หายไปได้เลยดังนั้นวิธีการหนึ่งที่เราเข้าไปดูก็คือการที่ระบบข้อมูลมันแตกกระจายมากในเรื่องของสุขภาพของคนกรุงเทพมหานคร ดังนั้นเนี่ยด้วยองคาพยพของกทมเองเนี่ยนะคะ ซับซ้อนมากเลยค่ะ ในฐานะคนที่เคยอยู่นอกวงการมาก่อนนะคะ แล้วเข้ามาอยู่ในวงการโหซับซ้อนจริง แค่โรงพยาบาลเนี่ยโอ้โห ก็ไม่รู้กี่สังกัดละ ทั้งรัฐ เอกชนในรัฐเนี่ย 24-25 โรงพยาบาลเนี่ยมีตั้งแต่โรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร 11 โรงพยาบาล อีกหนึ่งโรงพยาบาลเรากำกับแต่ไม่ได้อยู่ในสังกัดเราเลย แต่ก็ qualify อยู่ใน UHosNet ก็คือวชิระ ร่วมไปกับรามาศิริราชจุฬา แล้วเรายังมีโรงพยาบาลของสาธารณสุขอีกเพื่อนรักเพื่อนข้างเคียงเราโรงพยาบาลนพรัตน์ก็ให้ความกรุณาในการช่วยดูแลประชาชนจำนวนมากไว้ให้เราเป็นอย่างยิ่งนะคะ ยังไม่นับรวมถึงเลิศศิลราชวิถี แล้วเรายังมีโรงพยาบาลภูมิพล มีโรงพยาบาลพระมงกุฎ เรามีโรงพยาบาลของหน่วยทหาร เรามีโรงพยาบาลตำรวจ คือเยอะมาก ทุกคนก็เก็บข้อมูลของตัวเอง แล้วทุกคนก็สามารถไปเป็นคนไข้ของทุกโรงพยาบาลได้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะพอเราเป็นโรงพยาบาลรัฐเนี่ย หน้าตักของเราเนี่ยมีทั้งประชาชนที่ถือบัตรทอง มีทั้งประชาชนที่ถือบัตรประกันสังคม และมีทั้งข้าราชการ ทรัพยากรของโรงพยาบาลรัฐมีอยู่แค่ประมาณในของกทมเองมี 13% นะคะ ถ้าคิดทรัพยากรทั้งหมดในกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นเวลาบอกว่าหมอเยอะเนี่ยไม่ได้อยู่ของรัฐค่ะ อยู่เอกชน เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการในเรื่องของการที่จะ service ประชาชนหรือให้บริการประชาชนให้ได้มากที่สุดเนี่ย มันกลับไม่ใช่โรงพยาบาลกลับไม่ใช่คำตอบ คำตอบกลับไปอยู่ที่หน่วยปฐมภูมิ ซึ่งก็คือคลินิก หน่วยนวัตกรรม ดิฉันมักจะเรียกติดปากว่า7นางฟ้าของกระทรวงสาธารณสุขของสปสช.นะคะ และรวมถึงโรงพยาบาลเล็กๆ โรงพยาบาลของเอกชน หรือแม้แต่ศูนย์บริการสาธารณสุขที่กรุงเทพมหานครเป็นคนดูแลอยู่ ดังนั้นเนี่ยประชาชนมีแนวโน้ม จำนวนอัตราส่วนของการป่วยเจ็บเบื้องต้นสูงกว่าป่วยเจ็บหนักหนาสาหัสอยู่แล้ว ดังนั้นการป่วยเจ็บเบื้องต้นปฐมภูมิคือที่พึ่งและหัวใจของสาธารณสุขของกรุงเทพมหานครอย่างแท้จริง ซึ่งให้บังเอิญว่าปฐมภูมิของกรุงเทพมหานครไม่ได้มีแต่รัฐ มีเอกชน มีประชาชน มี ชุมชนที่รวมตัวกันเพื่อดูแลสุขภาพเองก็มีค่ะ เพราะฉะนั้น ข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์กับคนไข้หรือประชาชนแต่ละคนในแง่ของสุขภาพไม่ใช่เฉพาะเวลาเจ็บป่วย ข้อมูลสุขภาพอื่นๆด้วย มีความสำคัญมากต่อแพทย์ ผู้ที่ได้ประชาชนไปอยู่ในกำมือในช่วงเวลาหนึ่ง ไม่ว่าจะป่วยน้อยป่วยมากหรือยังไม่ป่วยหรือกำลังจะป่วยหรือคิดว่าตัวเองกำลังจะป่วยก็ตาม ดังนั้นข้อมูลเหล่านี้ค่ะ ถ้ามันไปอยู่ในที่ใดที่หนึ่งซะ ที่ไม่เป็นของใครเลยนะคะ เราไม่ควรจะให้ใครเป็นเจ้าของเลย ใครเป็นเจ้าของอยู่เดิมก็เป็นเจ้าของไป ถึงเวลาไม่ว่าเราจะต้องไปหาคุณหมอท่านไหนในกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าคุณหมอนั้นจะอยู่สังกัดอะไร ประชาชนไม่น่าจะต้องไปนั่งคอยคิดว่าฉันอยู่สังกัดนี้ข้อมูลฉันก็อยู่แค่กับคนคนนี้ ถ้าเกิดฉันป่วยเจ็บนะเวลาหนึ่งหนึ่งไปหาสังกัดตัวเองไม่ได้เข้าไปที่อื่น หาข้อมูลไม่เจอ รักษาต้องเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง อันนี้ไม่วินสำหรับใครเลยนะคะ ประชาชนเสียเวลา ประชาชนสตาร์ทใหม่ทุกครั้ง ไม่มีใครเข้าใจเงื่อนไขสุขภาพก่อนหน้า คุณหมอที่ดูแลก็ไม่เข้าใจสุขภาพก่อนหน้า ยาก็เปลือง เพราะว่าสั่งแล้วสั่งอีกสั่งเริ่มสั่งใหม่อยู่นั่น เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับการที่เราไม่แลกข้อมูลที่มีคุณค่าขนาดนี้ที่เกี่ยวกับประชาชนที่เราดูแลอยู่ในพื้นที่ ดังนั้นเนี่ย ความพยายามในการเชื่อมระบบข้อมูลยากเย็นจริงนะคะ เส้นทางเนี้ยไม่ง่ายเลยค่ะ กรุงเทพมหานครก็พยายามไหนๆเราก็มีโรงพยาบาลของเราอยู่เนาะแล้วเราก็มีศูนย์บริการสาธารณสุขแล้วเราก็มีร้านขายยาแล้วเราก็มีคลินิก BDI ก็ช่วยเราอย่างสูงส่งมาก รวมทั้งกระทรวงสาธารณสุขในรอบที่ผ่านมานะคะ เราก็กระเถิบกันทีละเล็กทีละน้อย จนเราได้ประมาณถ้าตัวเลขผิด BDI อย่าโกรธนะคะจำใช้ความจำ 1,531 สถานพยาบาลและหน่วยพยาบาลที่เป็นปฐมภูมิและรวมถึงโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ในเครือข่ายของกทมมาได้สักประมาณ 3 4 5 6 เดือนแล้วล่ะ แล้วก็พยายามจะทดลองดูข้อมูลกันว่ามันสามารถจะเรียกข้อมูลได้แค่ไหน ล่าสุดนี้ให้บังเอิญลองทดลองเรียกข้อมูลดูค่ะพอดีไปที่โรงพยาบาลกลาง แล้วก็เลยลองดึงข้อมูลของโรงพยาบาลวชิระมาดู ก็พบว่าทางวชิระเองถูกดึงข้อมูลอยู่ประมาณ 400 กว่า record แล้ว ก็แสดงว่าตัวระบบมันสามารถดึงได้ ร้านขายยาดึงได้ ก็ไปทดลองดึงกันมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยพอได้เห็นข้อมูลว่าประชาชนถูกได้รับการดูแลว่ายังไงจากสถานพยาบาลหลาย ๆ สถานพยาบาลรวมทั้งคลินิกใกล้บ้าน น่าจะทำให้ คนมันรู้สึกว่าการอยู่ในเมืองหลวงไม่โดดเดี่ยวอะค่ะไม่เหงา อบอุ่น เมืองมันน่าอยู่ขึ้น ในขณะเดียวกันในอีกมุมหนึ่งก็อยากให้ประชาชนซึ่งอาจจะรับฟังข่าวอยู่วันนี้และการแถลงการของเรา ในโลกที่มันเป็นดิจิทัลไปขนาดนี้แล้วเนี่ยระบบการเห็นข้อมูลซึ่งกันและกันและเลิกใช้กระดาษการส่งตัว ระบบ e-refer ที่เดี๋ยวทั้งทุกหน่วยงานจะพูดถึงร่วมด้วยในวันนี้สามารถที่จะทำนัดหมายแล้วก็ ส่งตัวให้เนี่ยในระบบนัดหมายเนี่ยได้โดยที่ไม่ต้องวุ่นวายกับการที่เราจะต้องนำพากระดาษติดตัว หรือว่าเราจะต้องโอ้โหคอยหาข้อมูลก็อาจจะทำให้สะดวกขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากสื่อสารแบบนี้ปิดท้ายค่ะ ทุกคนคงเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของระบบข้อมูลเป็นอย่างมาก ว่าข้อมูลที่ให้ไปข้อมูลที่แลกกัน เวลาที่คุณหมอใช้จะมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน อยากให้ทราบว่าการจัดลำดับความสำคัญของการแลกข้อมูลของประชาชนของการที่คุณหมอเห็นข้อมูลนั้น สุขภาพและความปลอดภัยในเชิงสุขภาพของประชาชนเป็นที่หนึ่งเสมอกันกับ สุขภาพของข้อมูลและความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวที่ไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นอยากให้มั่นใจว่า เราดูแลสุขภาพทางกายและทางใจของท่านเช่นไร เราดูแลสุขภาพและความปลอดภัยของข้อมูลของท่านเช่นนั้นเช่นเดียวกัน คุณหมอถ้าไม่ authenticate ว่าเป็นหมอในทะเบียนที่สามารถดูข้อมูลได้ก็ดูไม่ได้ค่ะ ท่านไม่อนุญาตต่อการเรียกข้อมูลแต่ละครั้ง คุณหมอก็ไม่มีสิทธิ์ดูค่ะ แล้วก็จะเป็นการเรียกข้อมูลออกไปดูในระยะเวลาที่เราจำกัด ดังนั้นก็อยากขอให้มั่นใจไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่าไปหาคุณหมอเพื่อให้สบายกายกลับบ้านรู้สึกกังวลเอ๊ะข้อมูลหลุดหรือเปล่า ข้อมูลไปไหนหรือเปล่าเห็นข้อมูลแล้วจะแค่ไหน ก็อยากให้รู้ว่าเราพยายามที่จะ ไม่ให้มีความไม่สบายใจนั้นเกิดขึ้นกับภาคประชาชนเลยในการดูแลของข้อมูลนะคะ
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมีความมุ่งมั่น นะคะที่จะส่งเสริมและสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการพัฒนาให้บริการสุขภาพมีประสิทธิภาพ สะดวก รวดเร็ว และครอบคลุมประชากรทุกกลุ่ม ซึ่งการดำเนินการนี้จะสอดคล้องกับการมุ่งสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายหลักของรัฐบาล ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าความร่วมมือนี้เนี่ยจะก่อให้เกิดการทำงานร่วมกันในรูปแบบใหม่ ที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ทำหน้าที่สนับสนุนงานด้านสาธารณสุขของประเทศ โดยการสร้างระบบเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพจากต่างสังกัด ที่ได้มาตรฐาน และที่สำคัญที่สุดก็คือพัฒนาระบบรักษาความปลอดภัยไซเบอร์สูงสุดนะคะ ดังที่ท่านรองผู้ว่าราชการได้กล่าวถึงแล้ว ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งทุกคนเป็นห่วง ข้อมูลส่วนตัวของเราจะถูก แพร่หลายหลุดออกไปนะคะ อันนี้ระบบนี้เนี่ย มีความอยากให้ทุกท่านมั่นใจ ว่านะคะการพัฒนาระบบเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องการรักษาความปลอดภัยอย่างสูงสุด ดิฉันเชื่อมั่นว่าการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนี้จะขยายขอบเขตไปสู่ผลงานที่เป็นรูปธรรม สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนในกรุงเทพมหานคร เป็นต้นแบบนะคะแล้วก็นำพาประเทศไทยไปสู่ประเทศที่มีความมั่นคงด้านสุขภาพต่อไปในอนาคต ในโอกาสนี้ดิฉันขอขอบพระคุณกรุงเทพมหานคร กระทรวงสาธารณสุขที่ได้ให้ความไว้วางใจกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้เข้ามาร่วมมือกันจัดบริการโครงสร้างพื้นฐานและการพัฒนาระบบสารสนเทศนะคะซึ่งการขับเคลื่อนภารกิจที่สำคัญนี้จะทำให้ประชาชนชาวกรุงเทพมหานครได้รับบริการทางการแพทย์และสาธารณ
ของกระทรวงสาธารณสุขขอขอบคุณท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานคร กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ ตลอดจนหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่ร่วมกันทำงานในการขับเคลื่อนภารกิจที่สำคัญนี้ เพื่อให้ประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร และจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียง ได้รับบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขที่มีคุณภาพสูงสุด และจะส่งผลดีต่อสุขภาพ ที่ดีของประชาชนยิ่งขึ้นต่อไป ขอขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณนะครับท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับนายแพทย์โสภณ เอี่ยมผลิตถาวรนะครับ การให้กับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วต่อไปจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
การจะดึงประวัติของคนไข้แต่ละรายเนี่ยต้องมีการพิสูจน์ให้ได้ว่าเป็นตัวเขาจริง โดยมาตรฐานเดียวกับธนาคาร โดยใช้มาตรฐานที่เป็นการพิสูจน์ตนของ ETDA IAL และ A ยกตัวอย่างเช่นระบบของ HealthLink ก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันผ่านหน้าต่างตัวนี้นะครับ ในหน้าต่างอื่นๆที่สามารถประยุกต์ใช้ได้เพิ่มเติมคือหน้าต่างของ HRD ในส่วนถัดมานะครับคือการส่งตัวซึ่งแดชบอร์ดการส่งตัวตัวนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ทำเช่นเดียวกัน
อันที่ 2 คือการเชื่อมโยงระบบบริการสุขภาพดิจิทัลนะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับใน Service Flow
ผู้ป่วยจะได้รับข้อความในระบบต่างๆค่ะ เมื่อกดยืนยันว่าสามารถให้ข้อมูลกับทางโรงพยาบาลได้นะคะ จะสามารถดูข้อมูลการรักษาได้อย่างที่แสดงไปเมื่อสักครู่ค่ะ
เขาเป็นพื้นที่แรกที่ลิงก์ได้มานานกว่าระยะเวลาที่เราทำมาทั้งหมด เพราะว่า BDI ทำให้เราครั้งแรกกับเลิศศิลป์กับจุฬา ก็จริงๆวิ่งได้แล้วเป็นบางส่วนแต่อาจจะไม่ครบทุกงาน
แต่จริงๆ ไม่ให้แต่จริงๆแล้วเนี่ยลงน่าจะโอเคนะครับนอกจากนั้นก็คือเชื่อมอย่างอื่นด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะคุณหมอ
ครับ ครับ ของจริงครับของจริงครับ
2568 ค่ะ เป็นวันที่เราจะเริ่มใช้ระบบ e-refer
นัดหมายเร็วสุดได้กี่วัน วันนี้วันที่ 13
สุดนี่อยู่ที่ 1-3 วันเลยค่ะ
โอเคผ่าน